สวัสดีครับ พบกับ Tiger AminTV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวของ อ่า ฮออ่านมาถูกปะ HOCO นะครับ อ่า Type-C นะครับ two in one นะครับ Audio Converter นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมาะสมกับเนี่ยครับ มือถือที่มีมีรูหูฟัง สามจุดห้า นะครับ จะเป็นพวก Huawei นะครับ ตระกูล Huawei ที่ไม่มีรูหูฟัง สามจุดห้า นะครับ มันจะมีแค่ตัวของ ยู เอส บี Type-C นะครับ ก็ส่วนมากต้องใช้เป็นหูฟังที่เป็น Type-C นะครับ ผมก็จะมารีวิวตัวนี้ให้ฟังนะครับ ว่าใช้ดีไหม ปัญหามันเป็นอะไรบ้าง มันจะเล็กประมาณนี้เองเห็นไหม ประมาณนิ้ว นิ้วชี้ของผมเองนะครับ ในส่วนนี้ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อ่า เสียบชาร์จ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น Audio นะครับ อยากจะบอกว่าตัวนี้ไม่ได้รองรับ Fast Charge นะครับ ใช้ Huawei Super Charge ไม่เข้านะครับ เป็นปกตินะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปนะครับ การพูดอะไรเนี่ยได้ใช้กับตัวของหูฟังที่เวีย Small Talk ก็ได้นะ มีมีเสียงเข้า แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเข้าที่ไมค์หรือมันเข้าที่ Small Talk ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ลงลึกถึงขนาดนั้นนะครับ อันเนี้ยมันเล็กกระทัดรัดกระกระทัดรัดดีสำหรับคนเล่นเกมนะครับ มันจะทำให้เราไม่ไปติดลำโพง ปิดลำโพงตัวนี้ถูกไหม มันสามารถสลับได้หัวท้ายเหมือนกันนะครับ สลับได้ แต่ปัญหานะครับ เมื่อเราใช้ตัวนี้เสียบแล้วอ่ะ ปัญหาคืออะไร เพราะว่าบางคนอ่ะ ถ้าใส่กระเป๋าแล้วชาร์จไปอ่ะ ถ้าใส่ในแนวนี้มันก็ได้ถูกปะ แต่บางคนอาจจะเจอที่ชาร์จที่มันเป็นหัวใหญ่ บางทีที่ชาร์จอ่ะใหญ่ไปมันจะเกินตรงนี้ถูกปะนะ แล้วก็หูฟังนะครับ มันจะดูแบบ อันนี้สำหรับผมว่าสำหรับคนที่ใช้อยู่กับบ้าน เล่นเกมอย่างเงี้ยเหมาะสมตัวเนี้ยเหมาะสมไม่เหมาะสมกับการที่เอาไปใส่กระเป๋าสะพายนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามึงเมื่อเราเมื่อเราเสียบชาร์จปุ๊บเนี่ย เห็นไหมเอ่ยสายมันจะแบบงอไม่ได้อะถูกไหมมันงอไม่ได้ปกติมันก็เสียบแบบตรงๆ ถูกปะเสียบแบบตรงๆนะครับ แล้วก็ใส่กระเป๋าได้ แต่อันนี้มันต้องเสียบอย่างเงี้ยคุณต้องซื้อสายมาใหม่ อันนึงเพื่อให้เสียบแล้วมันงอได้ถูกป่ะใส่กระเป๋ามันก็จะเกะกะนิดนึงนะครับ ในตัวของ HOCO ที่เป็นตัวของ Type C ทู two in one นะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็มามาเล่าสู่กันฟังมาบอกให้ฟังรีวิวให้ดูว่ามันใช้แล้วมันใช้อะเดียวใช้ดีนะครับ เสียงโอเค เสียงโอเคนะครับ แต่ว่าปัญหามันก็อย่างที่บอกแหละว่ามัน มันจะเกะกะนิดนึงถ้าถ้าคุณใช้ที่บ้านโอเค แต่ถ้าคุณไปใช้แบบต้องการใส่กระเป๋าไปด้วยแล้วทำชาร์จไปด้วยไม่ work ตัวนี้ นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นแบบสายที่มันเป็นสายออกมานะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นแจ็คหูฟัง สามจุดห้า กับ Type-C แล้วอันนี้ไม่รองรับ fast charge นะครับ ชาร์จเข้าปกติเลยนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ